สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญพระอนุรุทธเถระนะครับ เห็นไหมครับของหลวงพ่อสมบูรณ์รตนญาโณนะครับ วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารนะครับ ผมกรุงเทพมหานครนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ นะฮะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะด้านในก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะมาพร้อมซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะซีลเดิมแบบนี้นะฮะผมขออนุญาตไม่แกะซีลนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ อยากจะเก็บผิวไว้นะฮะ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นพระอนุรุทธเถระนะครับ นี่ครับนั่งเต็มองค์เลยนะฮะ เห็นไหมครับสวยงามฮะด้านหน้า ตรงนี้ก็มีคำว่าพระอนุรุทธเถระนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็ต่อ ต่อโค้ดคำว่าสมบูรณ์นะครับของหลวงพ่อสมบูรณ์นะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ นี่มาชมความสวยงามนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ ส่ง ความสวยคมทะลุซีลเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับหน้าท่านก็จะ คมๆแบบนี้เลยนะครับจีวรสังฆติก็จะคมๆแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้มีโค้ดคำว่าสมบูรณ์อยู่นะฮะเห็นไหมครับ นี่ ขนาดโค้ดยังสวยขนาดนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์นะครับคณะสี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สวยงามฮะสำหรับเหรียญด้านหน้านะฮะ เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่สำหรับด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะมียันอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ นี่นะครับ ยันของหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับอยู่ตรงกลางเลยนะฮะตรงนี้มีพศนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับแล้วก็รัน อ่า number มาตรงนี้นะครับต่อโค้ดรันเลขมานะฮะ เห็นไหมครับตรงนี้เขียนคำว่า คำว่าไม่มีอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้านะครับโอ้ยฟังประโยคนี้ไปแล้วขนลุกเลยครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขียนเป็นพระครูไพบูลย์นะครับ รัตนาภรณ์นะครับวัดหงส์ รัตนารามนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ นี่เรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ ดูรายละเอียดความคมนะครับ นี่นะครับรันเลขมาแบบนี้นะครับ เลขก็สวยงามเลยนะฮะ เห็นไหมครับเห็นฟอนต์หนังสือไหมครับ คมๆแบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสมบูรณ์ ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับ นี่นะฮะ เก็บได้เก็บนะครับ อนาคตมีนะฮะ ของหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม